น้องคันนี้มีความพิเศษคือไมล์น้องน้อยมาก 40,000 เองนะคะรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะ ออกรถภายในวันนี้แถมทองนะคะ พิเศษสุด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลแยมนะ มากับตัวนี้เลยกระบะ Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้เป็นปี 22 น้องปีใหม่มากนะคะ นี่เลยโฉมหน้าของเขานี่จะแบบดุดันมากค่ะ กระจังหน้านี่เลยเป็นแบบเมทัลลิกนะคะ นี่ชอบตรงนี้ Ford ตัวนี้สัญลักษณ์ของเขาเนาะดุมากค่ะคันนี้ ไฟก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ นี่มีกรอบตัวนี้ให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยล้อก็จะเป็นล้อจากโรงงานเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างของนางนี่ แกร่งเนาะเกาะถนนหนึบมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันดีกว่า นี่นะคะ ภายในก็จะกว้างแบบนี้เลย แคปก็จะเปิดได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วนี่มาดูตัวนี้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ครบครันมาก หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเลยนะคะ นี่แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual เนาะเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 speed นะคันนี้ น้องคันนี้มีความพิเศษคือไมล์น้องน้อยมาก 40,000 เองนะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้เนาะ เบาะเนี่ยนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะคะ นี่เลยก็จะเป็นมีบันได ท้ายมาให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของเขานี่ฟอร์ดเลยนะ ไฟก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนเนาะเดี๋ยวเราไปดู โปรโมชั่นด้านหน้ากันดีกว่าจ้า ใครที่ชอบ Ford Ranger คันนี้นะคะ เราให้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะ ออกรถภายในวันนี้แถมทองนะคะ พิเศษสุดรับเงินสูงสุดกลับบ้านถึง 100,000 บาท คุ้มมากนะคะ มีแถมบัตรเติมน้ำมันสูงสุดถึง
Nice.
5,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โทรมาได้ที่ 0924478888 นะคะ หรือตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้เซลแยมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ